CondoPanatnikom ชลบุรีนะคะ แวะมาอัปเดตห้องว่างกันนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแบบเรทราคา 4,000 บาทต่อเดือนกับแบบ 4,500 บาทต่อเดือนนะคะ ในส่วนของ 4,000 นะคะ ในส่วนนี้ค่าแรกเข้าจะอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ แล้วก็ในส่วนของ 4,500 อ่ะห้อง 4,500 นะคะ ก็จะมีทีวีแล้วก็ตู้เย็นให้เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ค่าแรกเข้าจะอยู่ที่ 11,000 บาทนะคะ ในส่วนนี้จะอยู่ที่ซอยโลตัสพนัสนิคมชลบุรีค่ะ เฟอร์ครบห้องแอร์มีลิฟต์โดยสารนะคะ ห้องกว้างปูกระเบื้องทั้งห้องเย็นสบายค่ะ ห้องจัดโซนเป็นสัดส่วนนะคะ ภายในห้องนะคะก็จะมีเตียงตู้เสื้อผ้านะคะ ชั้นวางทีวี เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานนะคะ มีแอร์ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการนะคะ ก็จะมีลิฟต์โดยสารค่ะ มีระบบคีย์การ์ด มีรปภ มี CCTV มีฟิตเนสนะคะ ในส่วนนี้อยู่ใจกลางชุมชนนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้โลตัสนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนวัดสถานที่ราชการนะคะ หากท่านใดสนใจเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์แล้วจะมีช่องทางไปคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณ